สุดยอดเลยนะเพียวเนี่ย อย่างนี้ต้องเพียวอยู่แล้ว โอ้สุดยอด เพียว อย่างนี้ต้อง
สนับสนุนโดยเพียว นวัตกรรมเพื่อเกษตรกรไทย
พวกเคมีใช้เยอะ แล้วก็ไม่มันใช้มากแล้วมันก็ไม่ได้ผล เพราะว่ามันขวดแค่นี้มันจะทำให้เงาะดกได้เพราะว่า ปีนี้ประสบความสำเร็จมากที่สุดในที่ทำที่ทำทำมา
น่าต้องเพียว สุดยอดจริงๆเพียวเนี่ย
ช่วงนี้ก็ถึงฤดูกาลของผลไม้แล้วนะคะ เราก็ไม่พลาดที่จะไปซอกแซกหาสวนผลไม้สวยๆ มาฝากคุณผู้ชม เรื่องราวจะเป็นยังไงบ้าง ตามพี่เชอรี่ไปดูเลยดีกว่าค่ะ
อุ้ยมีแต่เงาะทางนั้นเลยแต่เสียดายทำไมมันไม่เป็นเงาะสีแดงไม่อย่างนั้นน่ะเสร็จแน่ๆเลยอุ้ยตายแล้วสวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะวันนี้ค่ะพบกับเชอรี่นะคะแล้วก็รายการเกษตรเพียวเพียวค่ะตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางสวนเงาะจริงๆเลยค่ะเราอยู่กันที่ตำบลนาตาขวัญค่ะอำเภอเมืองจังหวัดระยองแน่พูดถึงระยองแล้วก็ต้องหนีไม่พ้นผลไม้ใช่ไหมคะแต่เอ๊ะอยากรู้จังเลยว่าสวนนี้เนี่ยเงาะดกขนาดนี้เขามีเทคนิคมีวิธีการดูแลยังไงเดี๋ยวเราไปตามหาเจ้าของสวนกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมทุกท่านไปค่ะตามเชอรี่มาเลยค่ะ
ตอนเงาะโคตรดก
โอ้โหนี่ค่ะและเราก็มาเจอเจ้าของสวนเงาะเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวคุณอาแนะนำตัวให้ผู้ชมรู้จักหน่อยค่ะ
ครับผมชื่อวิชัยครับนามสกุลเกิดรุ่งเรืองครับ
สุดยอดจริงๆเพียวเนี่ยสุดยอดเลยนะเพียวเนี่ยอย่างนี้ต้องเพียวอยู่แล้ว
คุณอาวิชัยคะก่อนหน้าเนี่ยค่ะที่จะมาใช้ผลิตภัณฑ์เพียวสวนเงาะแห่งเนี้ยค่ะมีปัญหาในเรื่องของอะไรบ้าง
เรื่องลูกเรื่องลูกไม่ติดแล้วก็เรื่องโรคพวกลาดำทั้งหลายเนี่ย
อืมก็คือหลักๆเลยมีสองอย่างนะคะพอใช้เพียวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไอ้ปัญหาที่เคยเจอเนี่ยมันดีขึ้นขนาดไหนคะคุณอา
เออ สองอย่าง โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย
โอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
คือ เออพวกโรคแมลงมันก็ไม่มี
ค่ะ
ไอ้พวกเพลี้ยดำราดำมันก็หายไปหมดเลยอ่ะ
อืมเพราะว่าโดยปกติแล้วพวกผลไม้เนี่ยก็คือจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกเพลี้ยดำราอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
เออเออ เนี่ยพวกเนี้ย
กวนใจเกษตรกรมาก แล้วครั้งแรกเลยค่ะ ที่คุณอารู้จักผลิตภัณฑ์เพียวเนี่ย คุณอาวิชัยรู้จักที่ไหนหรือว่ารับชมจากที่ไหนคะ
จากจากทีวีอะ
จากทีว
จากทีวี
ี
แล้วก็เปิดไอ้ไอ้ในเน็ตดูบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ ก็คือศึกษาสองทาง
สองทาง
แล้วตัดสินใจนานไหมคะ กว่าจะตัดสินใจมาลองใช้ดู
ประมาณประมาณสองอาทิตย์อะ
สองอาทิตย์ได
เออ้ พอเงาะพอเงาะมันไม่ติดไงเลยต้องตัดสินใจลองซื้อดู
อื ม ก็คือเหมือนกับว่า ลองเลยดีกว่านะ เพราะว่าเงาะมันไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ
เออ ไม่ไหวแล้วเออ
เรียกได้ว่าเพียวเป็นฮีโร่เลยนะคะ เพราะใช้แล้วติดลูกดี แถมราดำก็หายด้วย ใช้ดีแบบนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
แล้วตอนที่สั่งมาค่ะ ตรงนี้เนี่ยสั่งผลิตภัณฑ์เพียวมีตัวไหนสูตรไหนบ้างคะ
ก็มีไอ้เพียวเอ็กเพียวผงแล้วก็ไอ้เพียวเวิร์กอ่ะ
อ๋อ ก็คือจะเป็นสามสูตรหลักๆเลย เพียวผง
เออ
เพียว เอ็กซ์ แล้วก็เพียวเวิร์กนะคะแล้วหลังค่ะ
เออ คือเขาขายเป็นชุดอ่ะก็เลย
อ๋อก็คือแบบเป็นเซต
เป็นเซตมาเลยอ่ะ
คุยกับทางเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็เป็นเซตนี้มาเรียบร้อยเลยหลังจากที่ได้ผลิตภัณฑ์มาแล้ว
เออ ครับ
มีวิธีการใช้ มีวิธีการผสมอะค่ะ ยังไงบ้าง
ก็เพียวน้ำร้อยห้าสิบซีซี
อ๋อ
แล้วก็เพียวเอ็กสองซองต่อน้ำสองร้อยลิตรอ่ะ
อืม แล้วระยะเวลาการฉีดพ่นนี่ห่างไหมคะ คุณอา คุณอาวิชัย
ประมาณสิบวันอะ
สิบวัน
สิบวันแล้วฉีดซ้ำอีกที
อืม แล้วมันเห็นผลเปลี่ยนแปลงเลยไหม
เปลี่ยนเลยอ่ะ
เปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ แบบเห็นชัดขนาดไหนคะ
จากไอ้ลูกที่มันแดงๆที่มันที่ที่มันไม่ขึ้นอ่ะมันจะขึ้นมาเลยเขียวขึ้นมาเลยอ่ะ
โอ้ ก็คือแบบเห็นได้ชัดเลยแบบ
เห็นได้ชัดเลย
เขียวขึ้นมาแบบแดงแบบที่มันจะไม่รอดแล้วนะมันกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมา
เออ ใช่ เออคืนใช่
โอ้โห แล้วในเรื่องของหลังจากที่เนี่ยจากที่บอกว่าเงาะอะค่ะ มันจะไม่ติดผลเนี่ย แล้วในเรื่องของพวกใบต่างๆ แล้วก็ต้นนะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงไหมคะ
เปลี่ยนเนี่ยเนี่ยเหมือนต้นเนี้ยเนี่ยใบมันแห้งครึ่งใบอ่ะ
อื
เนี่ยมันแห้งครึ่งใบครึ่งใบมันเนี่ย
ม
แล้วพอเนี่ยเหมือนเหมือนต้นเนี้ยแล้วพอฉีดแล้วมันจะดีหมดเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ก็คือพอเอามาใช้ปุ๊บเนี่ย มันก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เออ
แล้วพื้นที่ทั้งหมดเนี้ยค่ะ คุณอาที่เรายืนอยู่กันนะคะ คุณอาวิชัย มีพื้นที่อยู่ประมาณกี่ไร่อะคะ
ทั้งหมดสิบสี่ไร่มีมังคุดอีกสี่ไร่ทั้งนู้น
อ๋อ อยู่ด้านหลังทางนู้นใช่ไหมคะ
ด้านล่างเออแล้วมีกระท้อน
แล้วก็กระท้อน ก็คือมีทั้งเงาะ
ใช่
มีมังคุด แล้วก็มีกระท้อนด้วยนะคะ
เออ
ก็คือ
แล้วก็มีมีทุเรียนอยู่ห้าหกต้น
อ๋อ ก็คือแล้วเวลาที่คุณอาวิชัยทำการผสมอย่างอัตราส่วนเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะ ก็คือตรงนี้เนี่ย อัตราส่วนนี้คือฉีดทั้งหมดนี้เลยไหมคะ
ทั้งทั้งหมดเลย
ทั้งหมดพื้นที่เลย
เออ
อืม แล้วในเรื่องของก่อนหน้าที่จะใช้ผลิตภัณฑ์เพียวค่ะ คุณอาวิชัย ในเรื่องของการใช้พวกปุ๋ย พวกยาฆ่าแมลงต่างๆเนี่ย
โอ้พวกเคมีใช้เยอะพวกเคมีใช้เยอะ แล้วก็ไม่มันใช้มากแล้วมันก็ไม่ได้ผลอ่ะ
แล้วอย่างถ้าเกิดว่าก่อนหน้าที่ใช้เยอะค่ะสิบสี่ไร่เนี่ยพอจะบอกได้ไหมคะว่าให้เห็นภาพว่าสิบสี่ไร่เนี่ยคุณอาใช้ปุ๋ยกี่กระสอบหรือว่าเป็นเคมีประมาณเท่าไหร่นะคะ
ปุ๋ยตอนนั้นใช้ประมาณ เจ็ดกระสอบ เนี่ยหมดเนี่ยใส่เจ็ดเจ็ดกระสอบแปดกระสอบแล้วใส่สองหนเนี่ยนะ
สองหนด้วยเจ็ดแปดกระสอบแล้วก็สองหนด้วย
เออ เออ
โหอย่างนี้นี่ในเรื่องของก่อนหน้าที่จะใช้เพียวในเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพวกค่าปุ๋ยอะไรพวกนี้
มากมาก
ต่อต่อเดือนนี่ประมาณเท่าไหร่คะคุณอาคุณอาพิชัย
คือมันไม่เคยนับนับแต่ว่ารวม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 แล้วไป
อ่ะรวมๆแล้วประมาณอยู่ที่เท่าไหร่
อยู่ประมาณสี่หมื่นสามสี่หมื่น
สามสี่หมื่นโอ้โห
อืม สามหมื่นฟ้า
สามสี่สามหมื่นกว่าเกือบสี่หมื่น
ใช่
แล้วพอเปลี่ยนมาใช้เพียวล่ะ
ใช่เพียว ก็เดี๋ยวผมใส่ปุ๋ยไปแค่สองกระสอบเองเนี่ยเงาะเนี่ย
โอ้โห
เจ็ดสิบต้นน่ะ
เดี๋ยวนะเจ็ดเงาะเฉพาะเงาะเจ็ดสิบต้นใส่ปุ๋ยเหลือแค่
เออ สองกระสอบอ่ะ
สองกระสอบแค่นั้นเองโอ้โหอันนี้แบบ
ฮะ
แล้วที่สำคัญคือตรงนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าในเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่าอันนี้ค่ะต้องเน้นต้องเน้นเลยกับคุณอาวิชัยแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านว่าผลิตภัณฑ์ของเราค่ะผลิตภัณฑ์เพียวเนี่ยเนื่องจากมันเป็นสารอินทรีย์ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของความปลอดภัยคุณอาวิชัย ฉีดเองไหมพ่นเองโอ้นั่นแหละดังนั้นมันสำคัญมากๆนะคะ
ฉีดเอง ผมฉีดเองแล้วฉีดคนเดียวเลยเนี่ย
โอ้ทั้งหมดนี้เลย
ไม่มีไม่มีใครช่วยด้วย
โอ้โห ฉีดเอง ดูแลเอง ก็ต้องเห็นผลเปลี่ยนแปลงกับตัวเองชัดเจนอย่างแน่นอน และที่สำคัญ เพียวเป็นสารอินทรีย์ ปลอดภัยต่อสุขภาพของคนฉีด และคนที่ซื้อไปทานแน่นอนค่ะ
อย่างนี้นะต้องเพียว
แล้วในเรื่องของก่อนหน้าค่ะคุณอาขอขอย้อนกลับไปก่อนว่าช่วงที่ใช้ในเรื่องของพวกปุ๋ยกับพวก พวกยาฆ่าแมลงค่ะมันมีผลไหมเหมือนกับว่าบางคนเนี่ยเขาใช้มานานๆแล้วในเรื่องของดินอะไรพวกนี้
มี มีมี
มันเป็นยังไงอะคะคุณอา
ดินดินมันจะแข็ง แล้วใส่ปุ๋ยมันก็ไม่งามเหมือนเฉยอย่างนั้นแหละ
อืม อ๋อ
แล้วแล้วพอมาใช้พวกนี้เออมันแล้วไปดีอ่ะ
ก็คือ มันดีขึ้นใช่ไหมคะมันดีขึ้นอืมโอ้แล้วพอหลังจากที่ใช้มาคุณอาเห็นการเปลี่ยนแปลงประมาณกี่กี่วันคะกี่ครั้งฉีดไปกี่ครั้งโดยรวมประมาณกี่วันที่แบบเห็นผลการเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนเลย
ดีขึ้นเออ สองครั้ง
สองครั้ง
สองครั้ง ชัดเจน
โอ้โห เดี๋ยวนะคือตอนแรกเลยอะค่ะเอาตอนแรกเลยคุณอาวิชัยเชื่อไหม
วันที่แรกก็ยังไม่เชื่อที่ว่าเงาะมันไม่ไหวแล้วอ่ะเลยต้องต้องต้องลองอ่ะ
อืมแล้วพอเอามาใช้ดูแค่
แค่หนพอหนหนแรกมันจะเงาะมันจะขึ้นมาเลยมันก็นั่น
หนึ่งหน
จะเคลียร์
หนึ่งหนนี่คือเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง
เริ่ม เออ
แล้วพอหนที่สองนี่คือ
ชัดเจนเลยทีนี้
ชัดเจนโอ้โห สุดยอด โอ้แล้วหลังจากที่ใช้ไปแล้วค่ะตรงนี้เนี่ย คุณอาแบบประทับใจแบบ สิ่งที่มันมีความเปลี่ยนแปลงอะค่ะอย่างเห็นได้ชัดขนาดไหนคะ
ที่ความเปลี่ยนแปลง ผมมันมันมันผิดกันมาก่อนๆเยอะเลยอ่ะ
อืม
จังเหมือนกับฟ้ากับดินเลยจังเหมือนกับฟ้ากับดินเลย
<laughs> ฟ้ากระดินเลยใช่ไหมคะเพราะว่าเท่าที่หนูดูเนี่ยแล้วก่อนหน้าที่จะใช้ค่ะตรงนี้ก่อนหน้าที่จะใช้เพียวค่ะคุณอาวิชัยใช้ตัวอื่นอยู่นะคะตรงนี้เนี่ยผลผลิตเนี่ยมันได้ขนาดนี้ไหมคือหนู
เออ ไม่ได้เลย
หนูมองไปนี่คือแบบ ทั้งสวนทุกกิ่งทุกก้านนี่คือเยอะมาก
ก็เมื่อก่อนมันก็มีติดไปกิ้งกิ้งหนุนกิ้งหนีกิ้งเหมือนกันแหละคือได้ อีนี่เนี่ยเหมือนอย่างปีที่แล้วกับปีเนี่ย
ค่ะ
ปีมามาปีเนี่ยมันได้เต็มร้อยปีแล้วมันได้ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ก่อนหน้าที่จะใช้เพียวก็คือมีปัญหาในเรื่องของการหลุดร่วงแล้วก็แตกหมดใช่ไหมคะ
เออ พอพอพอมันพอพอฝนใหญ่มาทีมันแตกกันหมดเนี่ย
อืม
แล้วใหญ่ไหนแตกนั่นมันจะเหลือไอ้ลูกรีบๆมันอยู่เออ
น้อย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 ๆลูกไม่สวย
ลูกสวยอยู่แต่มีเนื้อแตกหมด
อืมแต่พอถึงเวลาใช้เพียวไอ้เรื่องที่ปัญหาต่างๆตรงนี้คือสังเกตได้ว่าแสดงว่าพอใช้เพียวไปแล้วถึงแม้จะมีฝนมาหรือปัญหาตรงนี้มามันก็คือมันช่วยได้ใช่ไหม
ช่วยได้ช่วยได้เยอะเลยแหละก็เนี่ยฝนตกเมื่อเมื่อวันศุกร์อะตกใหญ่น่ะ ยังไม่แตกสวนอื่นก็แตกกันโอ้เห็นเขาบ่นกัน
อืม โอ้ใช่เท่าที่ก็คือสังเกตดูค่ะตรงนี้นะสังเกตดูเนี่ยคุณผู้ชมคะถ้าเห็นนะที่เชอรี่กับอาวิชัยยืนอยู่นะคือบนต้นนี่เยอะมากจริงคือขั้วเหนียวขั้วแน่นมากเลยนะคะอันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยืนยันได้เลยนะในเรื่องของการหลุดร่วงเนี่ยมันช่วยได้จริงๆนะคะตรงนี้นะ
โอ้ช่วยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย
โอ้โห โอ้โหสุดยอดมากเลยอ่ะเห็นขนาดนี้แล้วอ่ะคุณอาวิชัยเดี๋ยวพาหนูไปดูหน่อยได้ไหมว่าแต่ละต้นเนี่ยคือต้นเนี้ยก็ว่ามันดกแล้วต้นอื่นนะคะมันจะสู้ต้นนี้ได้ไหมเดี๋ยวคุณอาพาหนูไปดูหน่อยได้เลยค่ะคุณอาวิชัยพาหนูไปเลย
ไปเราก็เดินแล้วเดิน
โอ้โหเห็นเงาะลูกดกๆแบบนี้ เพลี้ยแป้ง เพลี้ยไฟไรแดงก็ไม่มีมากวนใจนะคะ ช่วงหน้าเราไปสืบเสาะหาเคล็ดลับการทำสวนเงาะของคุณลุงกันต่อดีกว่าค่ะ ว่าเขาจะมีเทคนิคอะไรทำไมเงาะมันถึงลูกดกขนาดนี้ ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ
แมลงไม่มีแล้วก็ลูกสมบูรณ์ดีใบก็ใบก็สมบูรณ์
ค่ะ รายได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณเกือบสี่แสน
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ประสบปัญหา พืชไม่โต ใบเหลือง ไม่ติดดอก ผลร่วง เก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้ และยังต้องเจอกับโรคและแมลงเยอะ เพียว ท้าให้ลอง สินค้าเกษตรยอดนิยมอันดับหนึ่ง
ทีแรกมันจะตายนี่แหละ ลองเพียวมาใช้ดูฉีดได้เจ็ดวันแตกใบอ่อนยอดอ่อนใหม่เพียยังไม่มีเลยใบเขียวมันสมบูรณ์ทุกอย่างอ่ะพูดกันง่ายๆดีกว่า
อืม
เพราะทีแรกมันไม่งามมันไม่มีลูกห่อเลยเมื่อเดือนก่อนนะนะกะว่าจะตัดทิ้งละมาฉีดยาเขาเนี้ยโอ้มันดูดีขึ้นนะแล้วมันก็มาออกลูกให้ห่อเนี้ยยั้วเยี้ยเลยถือว่าดกนะมันจะไม่เคยดกขนาดนี้
ฉีดเราไม่ต้องมาใส่หน้ากากไม่ต้องมาคลุมผ้าไม่ต้องอะไรเพราะมันชีวภาพเราไม่กลัวอยู่แล้วมันดีต่อสุขภาพเราไม่มีโทรมเลยดีกว่าประหยัดเพราะเพียวเรานี่แหละ
ถ้ามีสิบคะแนนให้เพียวกี่คะแนน
ให้เต็มเลยโอ้โหมั่นใจเพราะใช้ที่บ้านใช้แต่เพียวอย่างเดียวทับใจเพียวเนี่ยช่วยได้อย่างนี้ต้องเพียว
โปรโมชั่นชุดซื้อสี่แถมสี่ร่ำรวยผลผลิตคูณสองซุปเปอร์เพียววัคซีนพืชวิตามินพืชช่วยให้พืชสมบูรณ์โตเร็วแข็งแรงจำนวนสองขวดเพียวเวิร์กเพิ่มผลผลิตคูณสองติดดอกดีผลดกเพิ่มน้ำหนักจำนวนสองขวดปกติราคา สี่พันสามร้อยหกสิบ บาทพิเศษลดเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมฟรี เพียว เอ็กซ์ สารอินทรีย์ป้องกันโรคแมลงสามซองมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาท พิเศษสำหรับลูกค้า ห้าสิบ สายท่านแรกแถมฟรีองค์ท้าวเวสสุวรรณจากวัดจุฬามณีรุ่นบันดาลทรัพย์หนึ่งองค์ทันทีของแท้ปลุกเสกแล้วรีบๆนะครับมีจำนวนจำกัดครับสนใจโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า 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 ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เก้า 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 หรือ ไลน์ แอดเกษตรเพียว สนับสนุนโดยเพียว นวัตกรรมเพื่อเกษตรกรไทย
สุดยอดจริงๆเพียวเนี่ยสุดยอดเลยนะเพียวเนี่ยอย่างนี้ต้อง
เงาะในสวนของคุณลุง ลูกดกมากๆเลยว่าไหมคะคุณผู้ชม แถมยังไม่เปลืองปุ๋ยเปลืองยาอีกด้วย เคล็ดลับหนึ่งเดียวของคุณลุงก็คือ การใช้เพียวนั่นเองค่ะ
โอ้โห กลับมาแล้วค่ะ นี่เลยเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งสบายๆชิลๆกันแบบนี้ อากาศสบายมาก คุณอาวิชัยค่ะ ตอนนี้ค่ะ เงาะเนี่ยที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้เป็นพันธุ์อะไรอะคะ
เงาะพันธุ์โรงเรียนครับ
อืมแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเงาะนอกจากพันธุ์โรงเรียนแล้วมีพันธุ์อะไรอีกอะคะ
จะมีจะมีพันธุ์สีชมพูแล้วพันธุ์ตาดสีทอง
อืม เอออันนี้ไม่เคยได้ยิน
นะ
ใช
เนี่ยต่อนตอนเนี้ยที่กำลังขายในท้องตลาดคือพันธุ์ตาดสีพันธุ์ตาดสีทอง
คือปกติจะเคยได้ยินแต่เงาะโรงเรียนพันเงาะโรงเรียนแล้วก็สีชมพู
เออ
แต่อันอันที่คุณอาวิชัยบอกคืออันนี้ไม่เคยได้ยินแล้วลักษณะมันต่างกับสองพันนี้ไหมอะคะ
ต่างต่างเพราะขนขนมันเนี่ยขนมันจะแข็งขนขนจะใหญ่แล้วกินมันจะไม่หล่อน
อื ม อ๋อ
เนื้อมันจะเหนียวติดเม็ด
ค่ะแล้วอย่างค่ะอ๋อแล้วอย่างที่เห็นเขียวๆอยู่ตอนนี้ค่ะมันจะแดงเมื่อไหร่คะเนี่ย
แต่ว่ามันออกก่อนไง ประมาณนู่นนะสิ้นเดือนพฤษภาเนี่ย
โอ้โห
คือเก็บได้
อีกนานเลยเสียดายอดชิมของโปรดเลยเงาะโรงเรียนเป็นอะไรที่อร่อยมากจริงๆอดพิสูจน์ให้คุณผู้ชมได้เห็นเลยว่ามันจะหวานแล้วก็ร่อนขนาดไหน
หนูอิจฉาพี่เชอรี่จริงๆเลยล่ะค่ะ ที่ได้มาชมสวนเงาะถึงที่ แต่ถ้ามันลูกแดงเต็มต้นเนี่ย คงจะสวยน่าดู ลูกใหญ่ รสชาติหวานหอมมากๆเลย ว่าไหมคะคุณผู้ชม
แล้วถ้าเกิดว่ามีในเรื่องของปัญหาพวกอย่างอาจที่เพี้ยหรือว่าเชื้อราอย่างเงี้ยล่ะคะ
เนี่ยฉีดเนี่ยแล้วมันก็หายหมดเลยไม่เคยเจออีกเลยเนี่ย
โอ้ก็คือใช้เท่านี้เอง
แถวนี้เอง
โอ้โหอย่างนี้เนี่ยก็แสดงว่ามันก็ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนไปได้เยอะเลย
โอ้ เยอะมากเลยแหละ
ใช่ไหมเพราะว่า
จากเอจากสามส่วนอ่ะเหลือส่วนเดียวอ่ะที่ลงทุนเนี่ย
ค่ะ
เมื่อก่อนสามส่วนเหลือเหลือส่วนเดียวอ่ะ
อืม สามส่วนนี่ขนาดไหนคะที่ลงทุนไปเนี่ย
ประมาณสามกับสี่หมื่นสามหมื่นกว่ากับสี่หมื่น
โอ้โหเยอะอยู่นะ
เออ แล้วก็แต่มันยังไม่ได้รวมไอ้ไอ้ตอนที่เตรียมต้นนะที่หมดลูกแล้วเตรียมเตรียมเตรียมต้นน่ะนะ
โอ้
นั่นก็เยอะ
โอ้โห
แล้วพอมาเจอไอ้เพียวเวิร์กเพียวนี่ครับ โอ้ลดต้นทุนไปเยอะมากเลย
อันนี้คือช่วยได้จริงๆเลยอันนี้เนี่ยเป็นเสียงบอกเลยค่ะเป็นเสียงยืนยันเลย แต่ว่ามีคำถามอันนี้ไม่ได้เลยค่ะสำคัญมากๆเลยค่ะอาวิชัยอาวิชัยคิดไหมคะว่าที่เห็นเนี่ยอย่างเวลาอาวิชัยดูในรายการในทีวีเนี่ยคิดไหมว่าเฮ้ยเวลามันไปถ่ายอ่ะมันต้องไปเตรียมกับเกษตรกรไว้ก่อนตอนที่คุณอาวิชัยเห็นเนี่ยคิดไหม
มันก็คิดนะคิดที่ว่าไอ้เงาะเราไม่ไหวแล้วไงยังไงก็ต้องลองอ่ะไม่หาตัวเลือกไม่ได้แล้วนี่คือตัวเลือกสุดท้ายอ่ะ
อืม ก็คือเหมือนกับว่าตอนแรกเนี่ย คิดว่าเฮ้ยมันอาจจะมีการเตรียมกันแล้วพอถึงเวลาเนี่ยบอกไม่ได้แล้วเหมือนกับว่าเงาะเรามันไม่ไหวแล้ว
ใช่ ไม่ไหวแล้ว
ก็เลยตัดสินใจมาใช้ดูแล้วพอใช้แล้วเป็นยังไงคะคุณอาวิชัย
อ้าวพอฉีดงวดแรกแล้วมันก็เตือนมันหน่อยพอฉีดหนสองแล้วมันขึ้นมาหมดเลยเนี่ย มีกี่ยอดกี่ยอดติดหมดเลยอ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวนะ คือพอใช้ไปเสร็จแล้วเนี่ย มันใช้แล้วมันเห็นผลจริง มันดีจริง มันเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนเนี่ยก็คือ แล้วคุณอาวิชัยค่ะ ต้องถามก่อนเลยว่า รอบที่แล้วค่ะ รอบที่แล้วเนาะ ที่ว่ามีการเก็บผลผลิตไปค่ะ ตรงนี้เนี่ย ทั้งหมดเนี้ยเลยค่ะ ในส่วนของเงาะก่อนนะ เก็บไปได้ทั้งหมดเท่าไหร่อะคะ ก่อนใช้เพียวนะ
ปีที่ เออก่อนใช้เพียวได้ประมาณหกตันนะ
หก
แต่ปีนี้ผมกะประมาณสิบตัน
ตัน โอ้
ปีนี้ เพราะเมื่อปีที่แล้วมันยังไม่ดกถึงขนาดนี้ไงมันได้หกตัน
หกตัน ปีที่แล้ว หก ตันนะคะ ตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าคิดเป็นในส่วนของรายได้ปีที่แล้วเนี่ย ในเรื่องของรายได้ ในเรื่องของราคา มัน มันมีผลด้วยไหมคะจริงๆ
มีมี เมื่อปีที่แล้วมันอยู่ประมาณสามสิบ
อื
ปีปีที่แล้ว
ม ปีที่แล้ว แต่ว่าคิดว่าปีนี้เนี่ย ดูแล้วมันน่าจะแบบ
อืมแต่น่าจะจะจะราคาดีกว่าปีที่แล้วอีก
เยอะ โอ้โห สุดยอด
เพราะว่าเงาะปีนี้เขาเสียกันเยอะ
อ๋
คือมันมันไม่ค่อยติด
อ คือที่บอกว่าเสีย เสียกันเยอะเนี่ยก็คือมันมีปัญหาในเรื่องของพวก อ่า ฝนด้วยไหมคะ
ฝนฝน
เนาะ
เออเกี่ยวกับฝนเลยแหละเต็มเต็มเลย
ถ้าเกิดว่าปีนี้นะ ที่คุณอาบอกว่าปีนี้มันดกมาก คาดว่าขออีกทีนึงจะได้สักประมาณกี่ตันนะคะ
ผมว่ากะไปตามจากสิบตันอะ
สิบ ตันนี่ถ้ารวมๆแล้วถ้าแบบว่าราคาดีๆน่าจะได้ เงินคิดเป็นแบบ รายได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณเกือบสี่แสนเกือบสี่แสนประมาณนั้น
คุณอาคิดว่าหักกบอะไรเรียบร้อยแล้วนี่กำไรไหม หลังจากใช้เพียว
กำไร กำไรแน่นอนกำไรแน่นอน
<laughs> โอ้โห แต่ที่ได้ทราบมาก็คือปกติแล้วเนี่ย บางเกษตรกรบางท่านนะคะ เวลาที่ต้องการในเรื่องของการบำรุงใช่ไหม
จะ
ก็จะต้องไปหาผลิตภัณฑ์หรือว่าปุ๋ยอื่น อยากให้ผิวสวยหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของโรคแมลง ก็ต้องแบบไปเสียเงินหลาย
เสีย
หลายอย่างมากใช่ไหมคุณอา
พอพอพอไปถึงร้านขายยาปุ๊บเขาจัดนู่นให้จัดนี่ให้เขาเราก็ต้องเอาแบบที่เขาจัดให้อะ
แล้วพอถึงเวลามาเจอเพียวตอนนี้เป็นไง
โอ้ไม่เอาแล้วนะเลิกเลย
<laughs> พอเจอนี่ประทับใจเลยไหมคะคุณอา
โอ้ประทับใจเลยใช้ตลอดที่นี่
โอ้โห สุดยอด ฝากคุณอาวิชัยนิดนึงค่ะ ก็คือช่วงเนี้ยเป็นช่วงท้ายของรายการแล้ว หลังจากที่คุณอาวิชัยใช้เพียวมานะคะ ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะคะ จนถึงตอนนี้เนี่ย ประทับใจอะไรในเพียวที่สุดเลย
ใช่มันมันดีทุกตัว
ค่ะ มันช่วยคุณอาวิชัยยังไงบ้าง คือประทับใจทุกตัวนี่หมายถึงว่ามันช่วยในเรื่องของ
โรคแมลงอะ
อืม ในเรื่องของโรคแมลง
โรคแมลงโรคแมลงไม่มีแล้วก็ลูกสมบูรณ์ดีใบก็ใบก็สมบูรณ์เนี่ย
ค่ะ โอ้โห แล้วก็เห็นว่า เพื่อนบ้านช่วงก่อนที่ว่ามีฝนตกเนี่ยก็คือเขามีหลุดร่วงไปเนาะ
แตกแตกเยอะ
แตกเยอะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออ เราบอกเขาก็ไม่เชื่อ
อืม เนาะ ก็คือแบบบางทีนะเขาก็ไม่เชื่อใช่ไหม
เออเขาไม่เชื่อ
นะต้องเพี
เรียกได้ว่าต้นทุนต่ำกำไรงามแบบนี้ น่าปลื้มใจแทนคุณลุงมากๆเลยนะคะ ของแบบนี้ใครมีเคล็ดลับดีก็ถือว่าเป็นโชคดีค่ะ ใครที่อยากมีกำไรงามๆเต็มกระเป๋าเหมือนคุณลุงอยู่แล้วก็สั่งซื้อเพียวไปใช้ได้เลยนะคะ
แล้วคุณอาวิชัยคิดว่าหลังจากที่ใช้เพียวแล้วค่ะ คุ้มค่าในด้านไหนบ้างคะ
คุ้มค่าทุกด้านอะไอ้ต้นต้นทุนมันลดหมดทุกอย่างเลยอะ
อืม
ก็เนี่ยผมฉีดเจ็ดสิบต้นเนี่ยฉีดแค่สี่ร้อยลิตรเองจบผมไม่ไม่ได้ฉีดเปียกนะ
โอ้โห ค่ะ
ฉีดเป็นละอองละอองแล้วไปเลย คือไม่ได้ฉีดเปียกเหมือนที่เขาฉีดกันทั่วไปอะ
อืม ก็คือ
บางคนก็ฉีดกันไปตามจากหกเจ็ดถังอะเจ็ดสิบต้นอะ
โอ้โห
ฉีดเปียกโซกไหลเหมือนฝนตกเลยอะ <laughs> แล้วแล้วผมไปบอกเขาว่าผมฉีดแค่สี่ร้อยลิตรเขาไม่เชื่อ
โอ้โห
ไม่มีใครเชื่อ
ก็จริงนะ คือใครจะไปเชื่อว่าทั้งพื้นที่ทั้งหมดนี้ ฉีดแค่เท่าไหร่เองนิดเดียวสี่ร้อย
สี่ร้อยลิตร
ลิตรเอง มันคุ้มค่า มันประหยัดมากเลย
มันประหยัด แล้วฉีดแค่เป็นฝุ่นละอองฝอยๆไปงั้นเนี่ยแค่แค่แค่ให้มันติดใบนั่นเองอ่ะ
นะ อืม อืม นี่แหละเขาถึงบอกว่าบางทีอ่ะเราไปบอกอ่ะเขาก็ไม่เชื่อเนาะ
ไม่เชื่อ
เห็นไหม ก็เลยนี่แหละเห็นไหมล่ะ เพราะว่าไม่เชื่อไม่ได้ใช้เพียวเหมือนอาวิชัย ก็เลยนี่แหละ พอเจอฝนเจออะไรก็หลุดร่วงเนี่ย ไม่ ไม่ดกขนาดนี้นะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ อ่ะ ถึงช่วงท้ายแล้วค่ะ อาวิชัยค่ะ ถ้าเกิดว่ามี สิบ คะแนน อาวิชัยให้เพียวกี่คะแนนคะ
สิบคะแนนเต็มเลยเลย
ว้า สุดยอด สุดยอดไปเลยค่ะ แล้วก็ฝากให้คุณผู้ชมที่รับชมตอนนี้ค่ะ ที่กำลังตัดสินใจจะซื้อเพียวมาทดลองใช้ฝากหน่อยค่ะ
เออแต่ใช้เพียวแน่แน่นอนที่สุดเลยอะ เดี๋ยวผมไปทำให้เขาตั้งหลายสวนนะไปบอกเขาให้เขามาดูเขาไม่เชื่อ แต่เช้าเช้ามาน่ะมันจะมีรอยล้อรถมอเตอร์ไซค์มาตลอดมาดูมาแอบดูกันอะ
อืม
แต่บอกให้ให้เขาใช้เขาไม่เชื่อกันอะ <laughs> เขาบอกโกหกคะ แล้วบอกกันเนี่ยขวดวางอยู่เนี่ยดูเนี่ยขวดเนี่ยวางอยู่เนี่ย
อืม โอ้
เขาว่ามันเป็นไปไม่ได้นะ
อืม
เขาว่ามันขวดแค่นี้มันจะทำให้เงาะดกได้เขาว่า
แล้วถ้าอย่างนั้นคุณอาวิชัยคิดว่าเพียวเนี่ยมันมีส่วนที่ช่วยทำให้ในเรื่องของการทำเกษตรการปลูกเงาะมังคุดทุเรียนแล้วก็กระท้อนของคุณอาในปีนี้ประสบความสำเร็จไหม
ความปีนี้ประสบความสำเร็จมากที่สุดเลยที่ที่ทำทำมา
โอ้โหปลื้มใจมากเลยอ่ะคุณอาสุดยอดคือหนูดีใจมากๆเลยที่แบบว่าผลิตภัณฑ์เพียวได้เป็นส่วนหนึ่งในการมาช่วยคุณอาวิชัยรวมถึงเกษตรกรท่านอื่นๆด้วยและที่สำคัญค่ะวันนี้เนี่ยนอกจากมาพูดคุยกับคุณอาวิชัยแล้วมีของมาฝากด้วยไม่แน่ใจว่าอาวิชัยเคยใช้หรือยัง อยู่ด้านหลังนี้เลยค่ะ กับซุปเปอร์เพียวนั่นเองค่ะนี่เลยค่ะซุปเปอร์เพียวขวดเดียวเอาอยู่ค่ะ เป็นการรวมวัคซีนแล้วก็วิตามินอยู่ในขวดเดียวกันเรียบร้อยเลยค่ะ มอบให้กับคุณอาวิชัยไปลองใช้เล
ครับครับ
ย แล้วก็ยังไม่หมดค่ะ เรายังมีในส่วนของตัวเพียวเอ็กค่ะ สารอินทรีย์ป้องกันโรคแล้วก็แมลงศัตรูพืชนะคะ ให้คุณอาวิชัยไปอีกห้าซองแบบนี้เลยค่ะ
ครับ
นี่เลย แล้วก็ยังมีเสื้อแขนยาวเก๋ๆค่ะ โอ้โห สีสันนี่เลยค่ะ โอ้ เดี๋ยวนะ ใบไม้ติดค่ะ <laughs> สวยมาก เสื้อแขนยาวแบบนี้ค่ะ เก๋ๆแบบนี้นะคะ นี่เลย อ่ะ ให้เห็นชัดๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ด้านหลังค่ะ สกรีนว่าซุปเปอร์เพียวกันไปเลยค่ะ มอบให้คุณอาวิชัยอีกหนึ่งตัวไปเลยนะคะ
ครับ
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ แต่ ไม่ได้สิ เราจะรีบจบไม่ได้ เพราะอะไรยังมีสิ่งสำคัญอยู่ค่ะ ที่จะพลาดไม่ได้เลย มาค่ะ เดี๋ยวคุณอาวิชัยค่ะ ถ้ามีใครผ่านไปผ่านมาให้ใช้ยี่ห้ออื่นจะใช้ไหมคะ
ไม่ใช้ครับ
อย่างนี้ต้องทำยังไงคะ
อย่างนี้ต้องเพียวอย่างนี้ต้องเพียว
ต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียว เพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียว